แล้วก็วันนี้ก็ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่บรรดาท่านสาธุชนคนสวย คนรวยคนดีคนมีบุญทุกท่าน แต่วันนี้ก็ถือว่ามีโอกาสได้มาฟังธรรมะ ใครถูกบังคับมามือลง แสดงว่าถูกบังคับมากันหมดเลย แต่เราก็มาฟังธรรมะกัน นะฟังธรรมะแล้วจะไม่ชอกช้ำแต่ถ้าไปฟังแช่มแช่มรำกรุณาฟังให้จบ นะดังนั้นวันนี้ก็มาพบกับ อาตมาภาพสามเณรตัวกลมอารมณ์ดี ทีมงานธรรมะนิวดายธรรมะจะไม่มีวันตายจากใจประชาชน นะเพราะว่าทีมงานเราพลีทั้งใจกายเพื่อรักษาธรรมไม่ให้ตายจากใจชน แล้วก็ไปบรรยายมาหลายที่ นั่นนี่เป็นครั้งแรกที่มาโรงพยาบาลมหาราช นะปกติก็เคยมานะมาหาหมอแต่คราวนี้มาให้หมอมาหา แต่วันนั้นดังนั้นวันนี้พวกเราก็มาอบรม ในเรื่องการสร้าง ความบริการ ดังนั้นพวกเราก็เป็นชายบริการหญิงบริการทุกท่าน นะอย่าไปคิดลึกนะคือที่ตายแล้วอย่าไปคิดลึกนะ คนเราเดี๋ยวนี้มันคือมองโลกแคบ แต่มันชอบมองโลกแคบแต่ไปลึกอีกทางด้านหนึ่ง ดังนั้นวันนี้พวกเรามาฟังธรรมะกัน ก็อยากฝากไว้วันนี้ฟังธรรมะแล้วเราจะได้ นำสาระไปใช้ในชีวิตนะนำสาระไปใช้ในชีวิต ทำบุญกันไปอยู่เป็นประจำนะดังนั้นบางคนจินตนาการบอกว่าการฟังธรรมะจะต้องมานั่งพนมมือการฟังธรรมะจะต้องมาอาราธนาธรรมแต่ไม่ใช่สำหรับทีมงานธรรมะในวดา ทีมงานเราก็จะ มีสนุกสนานซึ่งวันนี้ก็ ถือว่าได้มาพูดคุยกับทุกท่าน ดังนั้นทุกท่านการที่เราจะบริการคนอื่น เราต้องบริการตัวเองให้ได้ก่อน ถามหน่อยทำไมเขาไม่เอาคนง่อยมาเป็นพยาบาล ทำไมเขาไม่เอาคนง่อยมาเป็นพยาบาล ก็ช่วยคนอื่นไม่ได้นะ ตราบใดที่เรายังช่วยเหลือตัวเองยังไม่ได้ อย่าเพิ่งไปช่วยคนอื่นเลย ดังนั้นเราต้องฝึกตั้งแต่ เริ่มต้นคือต้องฝึกช่วยเหลือตัวเอง นะดังนั้นพวกเราต้องฝึกก่อน ดังนั้นไหนวันนี้พวกเรามาฟังธรรมะกันนะเวลาวันนี้ก็มีกันไม่มาก นะเพราะว่าเราก็พูดคุยกันไปแต่เวลามีไม่มากดังนั้นวันนี้อยากจะให้ทุกคน ตั้งสติในการรับฟัง ตั้งสติในการรับฟัง มีนิทานเรื่องหนึ่งจะเล่าให้ฟังคุณโยมเขาบอกบวชนานๆนิทานยิ่งเยอะ นะวันนี้ก็มีนิทานมาเยอะเหมือนกัน นะณท้องทะเลอันไกลโพ้นคุณโยม มีหมู่บ้านชาวประมงหมู่บ้านหนึ่ง หมู่บ้านชาวประมงนี้มีครอบครัวครอบครัวหนึ่งโยมน่าสงสาร มีหญิงแก่ๆคนหนึ่ง คนหนึ่งชื่อดำคนที่สองชื่อแดงไอ้ดำเป็นชาวประมงที่ว่ายน้ำเก่งมากเลยคุณโยม ว่ายน้ำเก่งดำน้ำเก่ง นะแต่ไอ้แดงเป็นชาวประมงที่ว่ายน้ำไม่เป็นเลย วันหนึ่งมันออกเรือไปด้วยกันคุณโยมดำกับแดงโยมจำไว้ดีๆนะดำว่ายน้ำเก่งแดงว่ายน้ำไม่เป็นเสร็จแล้ววันหนึ่งมันออกเรือไปด้วยกันคุณโยมไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณโยม ใครคิดว่าดำจะตายบ้างดำว่ายน้ำเก่ง ใครว่ายแดงจะตาย ยกมือขึ้นคุณโยม เอามือลงเสร็จแล้วไอ้ดำมันว่ายน้ำเก่งคุณโยมพอมันจมน้ำมันก็ว่ายไปเห็นฝั่งแล้วคุณโยมตะเกียกตะกายว่ายตะเกียกตะกายว่ายแต่ในที่สุดตะคริวกินขาจมน้ำตาย เสร็จแล้วไอ้แดงไม่รู้จะทำยังไงคุณโยมก็เลยตัดสินใจคิดว่าตายแน่ตัดสินใจลุกยืนขึ้นน้ำแค่หัวเข่า นิทานเรื่องนี้จบเรียบร้อยแล้วโยม คนเราถ้าไม่มีสติไว้ในสต็อกจะน็อกและหมดสติคุณโยม ดังนั้นเราคนเราเกิดมาจะต้องมีสติไว้ในสต็อกเราจะได้ไม่น็อกและหมดสติไปในที่สุด นะการดูแลรักษาคนป่วยก็ต้องมีสติการทำอะไรทุกอย่างอย่างอาตมามาบรรยายวันนี้ก็ต้องมีสติดังนั้นแหละคุณโยมสติเป็นที่มาแห่งทุกอย่าง นะอยากมีสตังก็ต้องตั้งสติ นะอยากมีสตังก็ต้องตั้งสติดังนั้นแหละโยมเราต้องตั้งสติก่อนสตาร์ท ก่อนที่จะเริ่มต้นอะไรเนี่ยเราต้องตั้งสติไว้ก่อนคุณโยม ดังนั้นนี่แหละคุณโยม ในวันนี้พวกเราก็มาฟังธรรมะกัน ดังนั้นพวกเราก็ต้องตั้งสติกันให้ดีตั้งสติกันให้เรียบร้อยเราจะได้ประโยชน์สูงสุดคุณโยมถามว่าวันนี้โยมมาฟังธรรมะใครได้ประโยชน์คุณโยม ใครได้ประโยชน์คุณโยม ตัวเราเองคุณโยมเขาบอกว่าอัตตาหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนคุณโยม นาตมาถามว่าอาตมาก็ได้ประโยชน์ในการเผยแผ่แต่การนำธรรมะไปใช้ก็คืออาตมาศึกษาธรรมะอยู่แล้วดังนั้นคุณโยมจะได้ไม่ได้ก็ขึ้นอยู่กับคุณโยมนะ ดังนั้นวันนี้คุณโยมเราพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงกันหรือยัง พร้อมหรือยังโยม ทำไมเสียงมันอ่อยๆจังเลย พร้อมหรือยังคุณโยม พร้อมแล้วเราพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงเรานำหน้าที่เห็นใจพยาบาลเห็นใจผู้ดูแลทุกคนแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่เกี่ยวกับการดูแลคนอื่นนี่โอ้โห โยมมัน สุดๆเลยนะ ถามว่าอาตมาเคยดูแลคนอื่นเหมือนกันช่วงบวชภาคฤดูร้อนโยม พ่อแม่สอนเสมอบอกว่าอย่าเอาลูกเขามาเลี้ยงอย่าเอาเมี่ยงเขามาอม แล้วก็จัดบวชเณรเป็นร้อยคุณโยมแล้วเป็นไงโอ้เหมือนแมวโยม บอกพอดึงแมวมันถอยหลังมันก็เดินไปหน้าพอดึงไปหน้ามันก็ถอยหลังคุณโยมดังนั้นเราก็เหมือนกันเวลาดูแลคนอื่นดูแลคนไข้นี่รับรองว่าเครียดเพราะว่าอาตมาใช้ชีวิตอยู่กับพยาบาลตลอดว่าโยมพี่เป็นพยาบาลบอกว่าบางวันร้องไห้ทั้งวันเลยบอกว่าไม่ไหวจริงๆเจอแต่อุจจาระทั้งวันเลย ดังนั้นเนี่ยการทำงานมันเจอแน่นอนแต่ถามว่าเรามาทำงานทำไม ดังนั้นวันนี้อาตมาจะมาพูดเรื่องบันได3ขั้นที่จะก้าวขึ้นสู่ความสุข ของการบริการคุณโยมบันได3ขั้นที่จะก้าวขึ้นสู่ความสุขของการบริการ นะดังนั้นญาติโยมวันนี้ก็จะมอบกลยุทธ์ นะมอบกลยุทธ์มอบ อยากมีความสุขกันไหมโยม โยมคิดว่าความสุขมันเกิดจากอะไรคุณโยม ความสุขเกิดจากอะไรคุณโยม เกิดจากใจตัวเองใช่ไหมเขาบอกว่าคนเราท้อได้ก็ ท้ออะไรก็ท้อได้แต่อย่าท้อ คนเราเสียอะไรก็เสียได้แต่อย่าเสีย คนเราตัดอะไรก็ตัดได้แต่อย่าตัด คนเราหายอะไรก็หายได้แต่อย่าหาย อ้าว ไม่หายใจจะเป็นยังไงล่ะคุณโยม เป็นไงไปห้องดับจิตเลยนะ ดังนั้นแหละคุณโยมนะ ดังนั้นวันนี้เราจะมาสร้างกลยุทธ์สร้างความสุขกับการให้บริการกันดีกว่า ถามว่าคนเราเลือกเกิดไม่ได้ แต่เราเลือกมาแล้วคุณโยมถามว่าโทษใครที่โยมจะต้องมานั่งรับอารมณ์ชาวบ้านชาวเมืองเขาอยู่ทุกวันเนี่ยถามว่าโทษใครก็ต้องโทษตัวเองนะใครเลือกเรียนคณะตั้งแต่แรกนะคุณโยม ก็คุณโยมนั่นแหละ ดังนั้นโยมก็ต้องรับผลกรรม กัมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมคุณโยมแต่ทำยังไงล่ะคุณโยมถามว่าชีวิตคนเราไม่รู้ว่าจะเจออะไรแน่นอนเพราะว่าชีวิตคนเราเกิดมาไม่รู้ว่าจะเจออะไรแน่นอนแต่ที่สำคัญเราต้องนอนแน่คุณโยม ในที่สุดคุณโยมเสร็จแล้วรองรับอารมณ์คนป่วยไม่พอนะรองรับอารมณ์เจ้านายอีก เร็วก็หาว่าล้ำหน้าช้าก็หาว่าอึดอัดโง่ก็ถูกตวาดฉลาดก็ถูกระแวงโยม ทำก่อนบอกไม่ได้สั่งทำทีหลังบอกคุณทำไมไม่รู้จักคิด คนดีถีบไกลตัวคนชั่วมาใกล้ชิดคุณโยมคนดีก็เลยหนีเข้าป่าที่เดินสง่ามีแต่พวกโจรนะ เห็นไหมชีวิตเราจะต้องมารองรับสิ่งเหล่านี้ ยิ่งการมาทำงานเนี่ย นะการมาทำงาน การที่เราจะมาทำงานอะไรสักอย่าง โดยเฉพาะอาชีพอย่างเนี้ย อาชีพในการอาชีพนี้คือคนทั้งโลกเขายกย่องนะ อาชีพนี้คนทั้งโลกเขายกย่อง เพราะอะไรคุณโยมดูในสงครามมีตาของกาชาดเป็นไง กากบาทสีแดงพื้นสีขาวเป็นไงไม่มีการยิงคนเหล่านี้ เห็นไหมในสงครามต่างๆในสนามต่างๆคุณโยมคนไหนยิงแสดงว่าคนนั้นสามที่สุดคุณโยม ดังนั้นนี่แหละตอนนี้ทุกสถาบันคุณโยมจำเป็นจะต้องมีธรรมะ ดังนั้นวันนี้ก็อนุโมทนาขอบคุณกับทางคณะผู้จัดงาน ที่เปิดโอกาสให้ทีมงานได้มาพูดมาคุยถามว่าวันนี้คุณโยมถามว่า โยมคิดว่าธรรมะนี่สำคัญไหม สำคัญไหมคุณโยม การทุกวันฆ่าข่มขืนข่มขืนแล้วฆ่าฆ่าแล้วลืมข่มขืนข่มขืนแล้วลืมฆ่าอะไร มันเกิดปัญหาสารพัดทุกวันเนี่ยถามว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรคุณโยม การขาดคุณธรรมจริยธรรม ศีลธรรมหมดไปหลวงพ่อพุทธทาสท่านกล่าวเสมอว่าศีลธรรมไม่กลับมาโลกาจะวินาศโยมคุณธรรมก็เปลี่ยนเป็นหมดแล้วคุณธรรมคือสิ่งที่ดีงามที่จะให้คุณประโยชน์กับสังคมแต่เดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนเป็นคุณธรรมแต่ฉันไม่ทำคุณธรรมแต่ฉันไม่ทำจริยธรรมก็เปลี่ยนเป็นจริ จริแต่ไม่เริ่มที่จะทำสักที ศีลธรรมก็เปลี่ยนเป็นศีลละธรรมซะ แต่จึงมีปัญหากันทุกวันนี้ดังนั้นวันนี้เราจะมาสร้างความสุขด้วยกันคุณโยม คุณโยมอยากมีความสุขไหม ไหนคุณโยมลองยิ้มหน่อยโยม ลองยิ้มหน่อยโยม คุณโยม คุณโยม เรียกรถขานหน่อยสิคุณโยมคุณโยม คุณโยม ยิ้มหน่อยคุณโยม ลองหันหน้าไปหาคนข้างๆสิคุณโยม ลองยิ้มให้กันสิคุณโยม ฟันหล่อ เขาบอกว่ายิ้มไว้เถิดประเสริฐนักยิ้มสละดวงใจใฝ่ฝันหารอยยิ้มใครใครก็บ่ยิ้มมาสุดมีค่าสุดอิ่มต้องยิ้มเอง รอยยิ้มคือสิ่งที่จะสร้างสันติภาพโลกนะคุณโยมนะ คนเราเจอหน้ากันเป็นไงมารยาทของคนไทยคือยิ้มคือไหว้คือทักทายเจอหน้ากันสวัสดีครับสวัสดีค่ะแล้วก็ส่งรอยยิ้มให้ซึ่งกันและกันเป็นไงล่ะยิ้มครั้งแรกโยมลองมาเข้ามาที่ทำงานโต ยิ้มครั้งที่สามจิตใจจะชุ่มชื่นแต่ถ้ายังนั่งยิ้มทั้งวันก็ไปตรงข้ามจิตเวชความสุขมันหาไม่ยากอยู่ที่เราจะเปิดโอกาสมันให้เข้ากับชีวิตเราหรือเปล่า ดังนั้นหยุดคุณโยมหยุดคำเราดังนั้นแหละพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสคนฉลาดจะสร้างวิกฤตให้เป็นโอกาสนะพลิกโยมเปลี่ยนมุมคิดชีวิตเราก็เปลี่ยนแล้ว ตอนนี้ถ้าอาตมาไม่เรียกนะ ถ้าอาตมาเรียกแล้วไม่ขาน คนไหนนะ